I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm all.
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราก็ โอ้ยน่าสดมาก ที่ปิดปากนี่คือไม่ใช่อะไรคะปิดซิป นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำผมกันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปเจอเพื่อนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ว่าวันนี้ทำผมทรงอะไรสีอะไร เย้ เสร็จแล้วนะคะ นี่ผมสวยไหมเงาวับมากนะคะ นี่วันนี้นะคะก็ไปทำสีผมมานะคะ แล้วก็มีตัดปลายนิดหน่อยนะคะ มีตัดแบบเอ้ยเพิ่มหน้ามาเรยง layer หน้านิดนึงนะคะ ชอบประทับใจมาก นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนกันหน่อยจ้า ไม่เจอเพื่อนนานเลย miss miss คุณแม่ก็ทำมาด้วย เป็นไงเออ แม่ ทำผมเป็นไงบ้างฮะ นี่ เออ แล้วเพจล่ะเพจทำไหมเอ๋ ฮัลโหลเจ๊เอ๋จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาเกียรตินะคะ ตอนนี้เรามาบุกบ้านเพื่อนนะคะ แล้วชุดเราก็คือฝาแฝดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อจ้ะแม่
ไปคาเฟ่ค่ะแถวราชพฤกษ์ชื่อร้านอะไรนะคำ
ใช่ คัม เอส เคแต่ดูร้านแบบน่ารักมาก
คำ ใช่ไปกันค่ะ
ไปค่ะ
Let's go.
นั่นไง ปะจ๊ะเอ
ไปครับ
ฮัลโหล นี่คุณดิวนะคะ
สวัสดีค่ะ เราจะไปคาเฟ่กัน
เย้ let's go วันนี้ใส่เกาปะเกาปะเกาหลัง
เออ วันนี้ใส่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอเคโอ้ยยัง
ยังยังยัง
เบอร์สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เห็นครึ่งตัวไปก่อนเหรอไม่ครึ่งอ่ะ
เออไม่คือครึ่งหัวจ้า
ไม่ครึ่งหัว ตอนเจ็ดนาทีเราก็จะถึงแล้วนะคะทุกคน
เออใช่ค่ะ แล้วก็ จะไปนั่นไง ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันเนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ถึงแล้วนะคะร้านนี้
ใช่คัมเอสเคนะคะ เดี๋ยวไปดูร้านข้างในดีกว่า
ดิวี อะไรเอ้ย อยู่ด้วยกันก็จะประมาณนี้
พูดปะ คือเหน็บเหน็บกินแล้วหนึ่ง ถ่ายรูปให้เพื่อนนะคะ อุ๊ยผีเสื้อ เมื่อกี้ผีเสื้อบินผ่านกล้อง นาบี
นี่นะคะ อุ้ย
น่ากินมากแม่ คือบอกเลยว่าอร่อยมากทั้งสองเมนูเลยนะจ๊ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาตำจ้า นี่นะคะ เราก็ถ่ายรูป <laughs> กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเหนื่อยไหมคะ
ประมาณร้อยล้านรูป
จริงค่ะ แล้วก็มาจ้วงขนม แล้วก็อาหารอร่อยมาก
ใช่
เดี๋ยวไปไหนต่อติดตามค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็มาอยู่ในรถแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ก็มีข่าวร้าย บอกว่าน้องบักเสียแล้ว
ใช
เดี๋ยว่เราจะไปทำบุญให้บักกัน บักก็คือเป็นน้องหมาสุดโปรดของเราเองนะคะ
โอ้ไม่เป็นไรนะคุณเพื่อน
ร้องไห้ไปหนึ่งยก เศร้ามาก
เดี๋ยวเราไปทำบุญให้บักกัน
ใช่ น้องบักน่ารักมาก น้องบักก็เป็นหมาที่กวนกวน โอ้โหเพลง นะคะ บักก็ไปสบายแล้ว บักก็ทำเต็มที่ที่สุดที่สุดแล้ว ดูแลน้องดีที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำบุญให้บักกัน ไม่ได้ลาน้องเลย แต่ก็ FaceTime ไปแล้ว ดูหน้ามันดิ แล้วดูมันห่วยอ่ะ สารน้อง แล้วแล้วปะลีดูมันนอนอย่างเงี้ย
ไง
น้อง
โอ้ยบายบายบายลูก
โอ้ยสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำบุญแล้วนะคะทำบุญให้น้องบัก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำบุญให้กับตัวเองด้วยค่ะโอ้ยสบายใจขึ้นนะ ก็รู้สึกว่าแบบเออ ก็โอเค ได้ทำบุญให้น้อง เดี๋ยววันนี้กลับไปสวดมนต์อีก
ใช
นะจ๊ะขอบคุณคุณดิวด้วยที่ขับรถมาส่ง
่ ไม่เป็นไรค่ะ
มาส่งคืออะไร <laughs> เราไม่อยู่วัด
มาด้วยกันขับรถมาด้วยกันมาวัดด้วยกัน
ใช่ ใช่ มาทำบุญด้วยกันเลยค่ะเดี๋ยวจะไปไหนต่อติดตามชมค่ะ
ใช่
บักอาบน้ำแล้วบัก อาบน้ำแล้ว บัก บัก
ถ่ายไม่หยุดเลยนะคะทุกคนคนนี้
มีคนนวดเออจริง นวดค่ะ โอ๊ยสบายมากเลย โอ๊ยปวดหลังเลยอ่ะ โอ๊ย
ปล่อยเลยเราเลย
อย่าเพิ่งเลยค่ะแม่ นวดนี่แบบ
เที่ยว
มันดีมากอ๋อ
มันดีใช่ไหมเพื่อน
มันดีมากเลยแม่
อันก็คือหมายเที่ยวก็คือ
เออ ปูดไม่ใช่เรามาอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อ้าว พูดไม่ได้ค่ะ
อยู่ที่พูดไปแล้วสวัสดีค่ะน้องเดีย
สวัสดีค่ะ
จะเอเราจะมาอะไรกินข้าวเย็น
หิวไม่ไหวแล้ว
มาก โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนหาที่จอดรถหน่อยนะคะ
ไม่ไม่มันมีตรงนู้นอีก เสียงไม่ไหว
สวัสดีค่ะน้องเดียหิวไหม
พร้อมกินเลยค่ะ หิวมาก
หิวเออมีร้านอะไรแนะนำไหม
ตอนนี้มันเยอะมากเลยเลือกไม่ถูกอะ
เออแต่ตอนนี้เดียบอกกินได้ทุกอย่างละจ้า
ตอนนี้หิวมาก เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีอะไรกินบ้าง
ไปค่ะสวัสดีค่ะ Hello อร่อยไหมจ๊ะยังไม่ได้กินเดีย
นี่ค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากโชว์โชว์
ยังไม่ค่ะ
เมื่อกี้เกือบบอกว่าอร่อยแล้ว
เออมาปาร์ตี้กับเพื่อนนะคะ
อร่อยอร่อยลองแล้ว
นี่ อะไรนะ
ที่ฟู้ดวิลล่า
ใช่ที่ฟูดวิลล่ามาทานได้นะจ๊ะ
ชาบูมาแถวบ้านค่ะ
เน่มาบุกบ้านเพื่อนนะคะ มาแหล่งบ้านเพื่อน อุ้ยอะไรดีกว่ามันไม่เคยขี้เลย
เกิดอะไรขึ้น อ้าว
คิวบี้นี่ไงคะคิวบี้ที่เราบอก โอ้ คิวบี้ คิวบี้ โอ้ยคิวบี้กินคิวบี้เหยียบ อ้าวเจ๊ โอ้ my god เต็มเต็ม
สวัสดีสวีเดสวัสดี
นี่จ้า วีดาจ้าตอนนี้ก็คือเป็นเวลากี่โมงจ้ะ อันนั้นคือเที่ยงคืน
อ่ะแล้วนาฬิกาตายไปแล้วเรียบร้อย
เออ ยังเก็บรักนะอ่ะไม่ใช่
สามทุ่ม สามทุ่มสี่สิบเจ็ด
ตอนนี้ก็สามทุ่มสี่สิบเจ็ดนะคะ บอกหวยปีนี้ เออไม่ใช่
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
ใช่ค่ะสี่เจ็ดค่ะสี่เจ็ดเลขท้ายเอาไม่ใช่ เออ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวมาอิ่มมากแม่แล้วก็เจอน้องจิ้งใช่ไหมน้องจิ้ง
ถั่วต้อง ใช่ เจอน้องจิ้ง อยู่แถวนี้จะออกไปแล้ว
ใช่ ตอนนี้มีแต่น้องคิวบี้ น้องหมาของดิวค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวไม่ใช่กินข้าวกินอะไรอีกอะอิ่มแล้วจ้า จะไปไหนวะ ไปไหนต่อวะ
อาบน้ำดูหนังค่ะ
ค่ะ แล้วก็อึๆเอาไป
โอ้ยต้องบอกด้วยเหรอ
นั่นแหละเดี๋ยวดูหนังค่ะ
ต้องบอกด้วยเหรอ
แล้วก็แบบทำ activity เมาท์มอยหน่อยๆนะ
ใช่แล้ว โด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 ร้องไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เราอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยแบล
พร้อมนอน
จริง แต่ยังไม่นอนจ้ะอุ้ยแต่
ยังไม่นอน
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปไปไหนดี
อ๋อ
ไปไปสวดมนต์ก่อนกัน
สวดมนต์แล้วก็จะหาหนังดูกันค่ะ
ใช่จ้ะ
จัดไป
สวัสดีค่ะ
What's up man Yo
ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรเนี่ย
น้องบิวครับพี่ขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ ไหวปะ
เอ้ย
เอ้ยสมัยไฮไฟ เร็วลิ้น ดูเรื่องอะไรดีอะรีพายหนังโปรดคนนี้
ดูหนัง อืม
อืมแข็งมากแม่ เดี๋ยวเราจะมาดูเบอร์สองค่ะ บีหนึ่งทางนี้เลยเบอร์สองทางนี้ค่ะอะไรเราไม่ได้กดอัดเลยแม่ โอ้ยไอ้ไอ้ท้องว่าอยู่ในดงเดินน้ำมันเดินในดง
อุ๊ย ตก ทิ้งไหมไม่ทิ้งทิ้ง
กินเข้าไปค่ะ
<laughs>
เทงโมเทงมงเด่นโดดง
โดดิโด ดิโดอ่ะ
เธอเห็นหน้าหมูอ่ะเธอก็ดงเทงโมเทงเด่นโดดงนี่เนอนี่ดง นายมันอาจจะ จะเอจ้าตอนนี้กี่โมงจ้า
ตอนนี้
โมงไม่ไหวแล้ว
ตีสองสี่เก้า
สุดๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไป
ดูไม่เห็นเสียงแหบแล้วอะ
เออจริงโอเคเดี๋ยวเราจะไปนอนแล้วนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ good night จ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเสียงแหบแล้วจ้า
เออเสียงไม่ไหวแล้ว
บาย อ้าวเราจะ มันดีอีกแล้วอ่ะ ไปเลยทุกคนก็แบบ ไม่รู้เราจะอยู่ในหมวดไหนคิดไม่ออก Morning ค่ะ Hello วันนี้นะคะ เราก็จะมาจัดต้นคริสต์มาสกับเพื่อนกันจ้ะ จ๊ะเอ๋ นี่นะคะก็คือต้นคริสต์มาสที่เราทำกับน้องบิว แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านแล้วค่ะ แต่เราก็ยังอยากจะทำคอนเทนต์นะคะ นี่ฮัลโหลน้องบิว <laughs> เออ กินข้าวก่อนน่าจะหิวนะคะ นี่ Happy Christmas ล่วงหน้านะคะทุกคน Happy Christmas ล่วงหน้าด้วยค่ะน้องบิว <laughs> เออ ไปกินข้าวแล้ว เออแต่เที่ยง โอเคไปแล้วนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายหิวแล้ว
ทำอะไรคะ
อืมทำมาม่าเหรอคะ
มีมือไหน
อืม มีทางเป็นที่อะไรบ้าง
<laughs> ที่อะไรคะ
ผัดมาม่าของพี่อายจ้ะ โอ้ย
เอออืม
อืม
อันนี้คือชีวิตจริงก็เป็นแบบนี้
โอ้ อืมนี่ก็ค่ะ อืม มันมีฝีมือ เจ๊เอ
จ้าเอ๋ บายบายน้องบิวไว้มาเที่ยวบ้านหน่อย
บ๊ายบาย ได้วันนี้ก็
ไว้ไปหาไว้ไปหาบิวบ้าง
เออเออไว้มาบ้านบิวบ้าง แต่ขอจัดก่อน <laughs> นะจ๊ะ
<laughs> รอรอ
โอเค มาส่งรถไฟฟ้าแล้ว เดี๋ยวจะกลับไปหาน้องบาส
บายบายน้องบิวกับดี
บ๊ายบายกอดหนึ่งที love love ค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันขับรถกลับบ้านดีๆนะจ๊ะแม่บ๊ายบา
ได้บายบายจ้า
ย เจอกันใหม่จ้า
กัน